สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือปปส.สนธิกำลังตำรวจและทหารเข้าจับกุมแก๊งค้ายาเสพติดรายใหญ่ในจังหวัดเชียงใหม่และปริมณฑลพร้อมขยายผลจับกุมหัวหน้าแก๊งในประเทศเพื่อนบ้าน สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือปปส.ร่วมกับตำรวจและทหารจับกุมสิบผู้ต้องหาแก๊งค้ายาเสพติดรายใหญ่ซึ่งเป็นคนไทยสี่คนถูกจับกุมที่จังหวัดสมุทรสาครและชาวเขาเผ่าลีซอหกคนที่ขยายผลการจับกุมได้ที่จังหวัดเชียงใหม่พร้อมของกลางไอซ์สิบสองกิโลกรัมและรถยนต์สามคัน นายเพิ่มพงษ์ชวลิตเลขาธิการสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดระบุว่าขบวนการค้ายาเสพติดกลุ่มนี้เป็นรายสำคัญที่มีพื้นที่การค้าครอบคลุมตั้งแต่ภาคเหนือกรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคใต้โดยจะมีการนำยาเสพติดมาเก็บพักในพื้นที่ใกล้กับกรุงเทพมหานครโดยให้เครือข่ายเป็นผู้เก็บรักษายาเสพติดเมื่อมีลูกค้าสั่งซื้อก็จะโทรติดต่อให้เครือข่ายที่เป็นผู้เก็บรักษายาเสพติดนำไปส่งให้กับลูกค้าตามจำนวนที่สั่งซื้อส่วนการชำระเงินค่ายาเสพติดกลุ่มนี้มักจะรับเงินค่ายาเสพติดเป็นเงินสดโดยจะมีการจ่ายเงินค่ายาเสพติดกันในพื้นที่ภาคเหนือหลังจากนี้จะมีการขยายผลและตรวจค้นเพื่อยึดอายัดทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป